สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ เราจะมาสอนการใช้แอป Nexto นะคะสำหรับการสร้างใบสั่งผลิตค่ะ แต่ก่อนที่เราจะมาทำการสร้างใบสั่งผลิตนะคะ เราต้องมาทำการบอมสินค้าก่อนค่ะ ให้เราคลิกที่ขีด สาม ขีดหรือว่าเมนูนะคะ ให้เลื่อนลงไปที่สินค้าคลิกเลือกสินค้าค่ะ ให้เรานะคะคลิกตรงคำว่าบอมตรงสินค้าที่เราต้องการจะบอมค่ะ แล้วก็ให้เรากดสแกน คิว อาร์ Code ได้เลยนะคะ ค่ะ เสร็จเรียบร้อยนะคะ ก็จะขึ้นรายการนี้นะคะ ก็ให้เราติ๊กถูกสีเขียวมุมบนขวานะคะ หลังจากนั้นนะคะ ก็จะขึ้นคำว่าบอมเป็นตัวสีแดงค่ะ เสร็จในขั้นตอนนี้นะคะ เราจะคลิกนะคะ ขีด สาม ขีดมุมบนซ้ายหรือว่าเมนูนะคะ เพื่อเลือกนะคะใบสั่งผลิต เพื่อทำรายการใบสั่งผลิตค่ะ ขึ้นหน้านี้นะคะ ให้เราคลิกบวกมุมบนขวานะคะ แล้วก็ให้เราเลือกเป็นบวกนะคะ unspecify ค่ะ เพื่อเลือกบริษัทที่สั่งให้เราผลิตสินค้านะคะ จากนั้นนะคะให้เราทำการเพิ่มสินค้า slash บริการค่ะ ก็เลือกรายการที่เราได้ทำการบอมไปเมื่อกี้นะคะสำหรับหน่วยสั่งผลิตนะคะ ให้เรานะคะกรอกจำนวนไปนะคะ เป็นการสั่งผลิตนะคะว่าเราเขาจะสั่งผลิตเรากี่หน่วยก็ใส่ลงไปค่ะ กดตกลง ต่อไปค่าแรงนะคะ ก็ใส่ลงไป ค่าโสหุ้ยนะคะ แล้วก็ lead time J ในที่นี้เราจะเลือกเป็น สามสิบ วันนะคะ ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ตรวจเช็คความถูกต้องนะคะ ส่วนลดนะคะในที่นี้เราไม่มีค่ะ ก็เรียบร้อยแล้วก็ให้คลิกติ๊กถูกมุมบนขวามือได้เลยค่ะ ก็จะเสร็จสำหรับรายการใบสั่งผลิตนะคะ